สิบสาม
อะไรอ่ะ
ช้างแมงมอสแมงมอสแมงมอส
โอ้โหก็เป็นมัส ก็เป็นมัส
แมงมอสช้างแมงมอสค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่อิมนะคะ
โอเคค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้แก๊ง Eve My Tube นะคะจะมาทายภาพปริศนาตัวอะไรคะ
สัตว์โลก
สัตว์โลก
สัตว์อะไรมั่ง
ช้างม้าวัวควาย
มีอะไรอีก
ไก่หมาหมูไก่
ไก่หมาหมูไก่
เหมือนออกแนวหิวๆนะน้องๆนะคะสามารถเล่นเกมแล้วก็ร่วมทายไปพร้อมๆกับเราสามคนได้เลยนะคะห้ามดูเฉลยก่อนนะเรามา
หนูคนแรก
อีกแล้วอ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามนะ
สัตว์โลกจะได้เหรอข้าว
ได้
ง่ายๆมั้ง
ง่ายมากๆอ่ะมั้ง
ใครในที่นี้ชอบสัตว์ชนิดอะไรบ้าง
หมา
หมา
ปลา
มา
<laughs> อยากเล่นมากคนนี้ ลุ้นมากลุ้นอยู่คนเดียวเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ห้า หุย
ป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือเขียวเขียว
เดี๋ยวยัง
ไม่ตอบ
ไม่ตอบค่ะไม่ตอบ
สิบเจ็ด
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยคุ้นน่ะ
แลบลิ้นอย่างนี้แลบลิ้นอย่างนี้มีฟันเหมือนเหมือนฟันเหมือนคนเลยอ่ะ
ตอบ
มันแลบลิ้นเหรออ่ะ
แลบลิ้น
<laughs> น่ารักนะฟันเหมือนไม่แปรงอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไม่ตอบ
มีฟันด้วยเหรอ
เออฟันแลบลิ้นอยู่มันมีจมูกด้วย
เอาเหรอ
หนูอ่ะถ้าหนูเดานะ
เบอร์หก
ถ้าเขาให้
พี่ไม่กล้าเดาอ่ะ
ถ้าสมมติถ้าหนูเดานะหนูจะเดาว่าอะไรปะ
อย่าเพิ่งเดาห้ามเดาไม่ได้เบอร์หกเบอร์หกอ่ะเค้ก
อย่าโหดเบอร์หก
งูง่าย
อ่ะเค้กข้าวข้าว
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร
เรียนง่าย
ไปอยู่ให้ดีก่อนช่วยหรือเปล่า
ใช่ปะวะ
หนูรู้ละ
รู้ตลอดอ่ะ
สิบสอง
อุ้ยเค้กข้าวได้แน่เลย
เอ้ย
เฮ้ยแต่พี่รู้อ่ะ
หนูรู้
เฮ้ยหนูไม่รู้อ่ะไม่ตอบ
มาไม่ตอบมา
เฮ้ยหนูรู้ปะวะไม่รู้ว่าต้องดูก่อน
โอ้ย
แล้วสรุปหนูหนูรู้ป่าวะ
เบอร์หนึ่ง หนูว่านะมีมีหนวดอย่างเงี้ย
จะตอบปะ
ไม่ตอบ
ค่ะเบอร์สิบ
มี มีหนวดอะ
ไม่กล้าตอบอ่ะแต่คุ้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหนูรู้
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เอ้ยอะไร
เฮ้ยเหมือนมีเขาอะเหมือนมีเขาดำๆอะไม่กล้าตอบอะกลัวผิด
ใช่ข่าวนะมันอาจจะเป็นฉากหลังก็ได้
ดำๆเหมือนเขา
ยี่สิบห้า นี่มันตัวอะไร
เอ๊ะนี่มันตัวอะไรตัวอะไร
สิบห้า ไม่มันได้แต่ริมๆอ่ะ
ทำไมมันสีเขียววะ <laughs> มาตรงกลางไม่ได้กับเขาเลยอะยี่สิบสองอุ้ยยี่สิบสองแล้ว เฮ้ยแล้วมันทำท่า
เฮ้ย อะไรแลบลิ้นน่ะ
คือ คุ้นๆน่ะแต่ไม่รู้ว่าคือไม่แน่
เฮ้ยหนูรู้แล้ว ใช่ปะวะ
ยากอ่ะ
อ่ะหนูเปิดเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด
อ่ะตอบป่ะ
อ๋อรู้แล้วง่ายมาก
ตอบป่ะตอบป่ะ
เฮ้ยอันตัวอะไรเนี่ย
พี่คุ้นสองอย่างพี่คิดว่าสองอย่าง
หนูก็คิดไว้อยู่
เร็ว
อ่ะเปิดค่ะเค้ก
สามสิบ หนู
ตอบเลยป่ะ
ตอบ
อ่ะตอบ
แมว
น้องเค้กตอบว่า cat
ใช่ป่าวะ
เหมือนกระต่ายเลยนั่นไง
เอ้า เอ้ามันไม่ใช่แมวเหรอ
เห็นปะเฮ้ยน่ารัก
เฮ้ย
เอานี่มันกระต่ายเหรอนึกว่านึกว่าแพะ
อ่ะ
เอาตอนหนูทำไมหนูคิดว่าแมวอ่ะ
พี่ว่ากระต่ายกับแมวนี่แหละน้องเค้กติดลบหนึ่งคะแนนค่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ไม่ให้หนูอีกอ่ะ
เบอร์สามโห
เฮ้ยนี่มันอะไร
เดี๋ยว
ใส่ไปเหรอ
เปล่าน้องข้าว
เพื่อนกัน
สิบเก้า
โหนี่ง่าย
รู้
อะไร
ม้า
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่ะเขาตอบมาแล้ว
เออ
หมีโคอาล่า
เอาดี ดีหนูไม่ตอบหนูจะตอบว่าแมวอีกแล้ว
สรุปว่าติดลบกับเคลนะ
โลกนี้มีแต่แมว
อ่ะ โอเค
ถ้าต่อไป
ไหนอะไหนคนเก่งอะคนเก่งเมื่อกี้อะ
แปด
อยากตอบเลยอะ
เบอร์แปด เฮ้ย
เฮ้ย
จะตอบเลยเหรอ
มีตา
รู้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ ไม่หนูไม่รู้หนูไม่ตอบหนูไม่ตอบ
เบอร์สาม
อ๋อ ถ้ามันเปิดตรงนี้หนูรู้
พี่อะคุ้นๆอะคุ้นๆอะพี่ไม่ตอบมา
ไง
แหมข้าวแต่ข้าวข้าวผิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าพี่อีฟมามาเปิดฉากถ้าพี่ผิดอ่ะ
มานะ
สิบสี่
ถ้าพี่ผิดอ่ะพี่ก็ติดลบอีก
ปลาฉลาม
แหมตอนแรกตอนแรกอะไรตอนแรกอะไร
ตอนแรกหนูเห็นจมูกหนูแล้วจะตอบแล้ว
บอกว่า
เห็นจมูกกับตา
ฉลามเลยเหรอ
น่ากลัวว่ะ
อุ้ยน่ากลัว หน้าเหมือนข้าวเลย ข้าวทำหน้าแบบนี้เนี่ย
หนูก็ยังไม่ได้เนี่ยเพราะหนูติดลบอยู่
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย
เป็นน้ำ
ตัวอะไรเอ่ย
เป็นขน
เป็นขนเป็นขน
ใช่เหรอขนเหรอ เอาปะ
ไม่
ตอบปะ
ไม่
ตอบเลยเทพอะ
ไม่เอาอ่ะ
เทพเค้กยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
เป็นขน เป็นขนเหมือนอยู่ในน้ำคลอง
โหใครจะรู้
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไร
เฮ้ยนี่มันคล้ายๆตัวอะไร
ยี่สิบสอง
เฮ้ยหนูรู้
รู้แล้ว
อะไร
ม้า
ใช่หรอ
อ่าอ่าอ่าไม่ใช่อ่ะมันตอบน้องน้องข้าวตอบแล้วน้องข้าวตอบลิง
หนูหนูว่าไม่ใช่
ลิง
ไม่ได้ <laughs> ติดลบ
มีขี้ฟันด้วย
ติดลบอีกแล้วข้าว หน้าเหมือนข้าวเลยอ่ะสวยเหมือนข้าวเลยเป็นไงอ่ะลิงเยอะเย้ยอ่ะม้าชอบม้าเหลือเกินเดี๋ยวก่อนเค้กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ทำเป็นคน
ไม่ได้มีฟันเหลือง
ติดลบอีกแล้วโอ้ไม่น่าตอบเลย
นักเองอ่ะ รีบไปไหนอ่ะเออรีบไปไหนอ่ะ
ๆหนูก็ว่าอะไรไม่ใช่ม้าฟันอย่างนั้นน่ะ
กลัวไม่ได้แชมป์ไงฟันเหมือนเขาเลยอ่ะเหมือนใครบางคนอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่
แต่นิ่งสิบเจ็ดอันนี้ยากอ่ะ
สิบเจ็ด
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมสีฟ้า
หนู ที่
ทำไมมันเหมือนสีข้างๆเลย
หนูรู้ หนูรู้
ตอบเลยเหรอ
ไม่ไม่หนูรู้ว่ามันต้องอยู่ในน้ำ
ไม่รู้มันต้องอยู่บนฟ้า
หนึ่ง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 สิบเอ็ด
เฮ้ย หนูว่านกถ้ามันอยู่บนฟ้า
เดี๋ยวเพิ่งพูดเดี๋ยวเพิ่งพูด
นี่มันตัวอะไร
นี่คือสัตว์น้ำใช่ไหม
สาม
โอ
เฮ้ย
้ ย ต้องเค้ก
แปด
โอ้ย
แมวน้ำ ใช่ป่าวะ
อ่ะตอบไปแล้ว
เฮ้ยวานนี่หว่ะ
โลมา
เอาเหรอ
<laughs> แล้วแล้ว
ติดลบสาม
มีลบสองแล้ว
เฮ้ยหนูจำชื่อมันผิดจำชื่อมันผิด
อย่างมั่นใจอ่ะอย่างมั่นใจแน่นะ
แมวน้ำ
สิบเจ็ดโอ้ยอืออือของอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ขี้เหรอ
ขี้เปล่า เหมือนเหมือนแบบ กะลาอะไรกันนะไม่รู้อะ
ยี่แปด
เฮ้ยมีขาเว้ย
หนูรู้แล้ว
รู้อีกแล้วรู้อีกแล้ว
มั้ง
ไม่ตอบดีกว่าเดี๋ยวติดลบ
ยี่สิบ
ตอบไปเลยถ้ามั่นใจอ่ะ
ไม่ไม่มั่นใจแต่ที่รู้อะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่หนูว่าหนูรู้แล้ว
พี่เหมือนจะรู้อะเบอร์หนึ่ง
หนูรู้แล้ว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 
ช่วยอะไรเบอร์หนึ่ง
จิ้งจกปะวะ
หนูรู้แล้วหนูรู้แล้วสิบเก้าสิบเก้า
ใช่เหรอ
จิ้งจกเป็นสัตว์โลก
กิ้งก่า
น่าตั้งใจตอบนะกิ้งก่าเขาตอบแล้วค่ะเขาไม่กลัวติดลบ
โคตรกิ้งก่าเลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
กระตากระลอก
กระรอก
กระรอกน่ารักเนาะ
เฮ้ยพี่ทำไมพี่คิดเหมือนหนูเลยเนาะกิ้งก่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ติดลบสอง
ยาก
มันไม่ยากแต่รีบ
ติดลบสองว้าเพื่อนกัน
ไม่ใช่ มันไม่ได้ยากแต่ว่ารีบตอบกันเกินไปกลัวไง
โอเคสิบสอง เฮ้ย
อะไรเนี่ย
รู้แล้ว
รู้อีกแล้วรู้ รู้อีกแล้ว
อ๋ออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เบอร์แปดรู้อีกแล้วเบอร์แปดอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะเฮ้ยไม่รู้
ยี่สิบสอง
โบอัด
รู้แล้วเสือ
อือหือมั่นใจมาก ใช่ปะ
ว้ายแต่หนูก็ไม่ได้คะแนนอยู่ดีแหละ
เออใช่คือมันเปิดตรงพอดีอ่ะตรงนั้นพอดีอ่ะดีแล้ว
เก้า
เฮ้ย
เฮ้ยตัวขาวมีลายดำตัวขาวมีลาย
โอ้โหขนาดนั้นขนาดนั้น
เฮ้ยยังเป็นไข่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ดำ ให้หนูเดานะแต่หนูไม่ตอบ
ไม่ต้องเดาเดี๋ยวเพิ่งเดาสามสิบ
ไม่ต้องเดา
โอ้ย
สามสิบยี่สิบสาม เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไร
สาม
เบอร์สาม <laughs> เป็นไงเค้กภาพ
เหมือนดูดูดีๆเหมือนมีเช็ดชู่แฝงอยู่
ภาพง่ายมากเลยภาพเนี้ยรู้ไหมว่าตัวอะไรคะน้องๆ
นี่หนูติดลบสอง
พี่อีฟจะตอบว่าเบอร์สิบแปดรู้แน่เลย เฮ้ยคือมันขาวๆดำๆรู้ทุก
หนูรู้แล้ว
รู้แล้ว
รูปภาพอ่ะ
รู้แล้ว
รู้แล้ว รู้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะอีรู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะรู้แล้วไม่ตอบ
แต่หนูก็ยังไม่มั่นใจอ่ะ
อ่ะข้าวเพราะว่ามัน
ยี่สิบหก
อ่ะไม่ตอบเหรอรู้แล้ว
ไม่ตอบอ่ะ
แหม
เดี๋ยวติดลบสองอีกอะ
สอง
เป็นเพื่อนกันดี เก้า
มาเก้าหรือเบอร์หก หก
หก
เฮ้ย
หมา
ตอบนะตอบแล้ว หมาเหรอมันคือหมาใช่ปะ
เฮ้ย อ๋อหมาใส่ชุดรัว ใครจะไปรู้
โอ้ ดีหนูไม่ตอบวัว
เฮ้ยเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
หนูติดหนูก็หนูก็ยังไม่คะแนนหนูหนึ่ง
ที่จริงหนูจะตอบว่าที่จะตอบว่าม้าลายอ่ะหุย
มันหนูจะตอบว่าวัวแต่แต่พอหนูมาเห็นหน้าแล้วหนูว่าหมา
คือเก่งอ่ะเค้ก เค้กเก่งมาก
ดวงดีอ่ะเห็นหน้าหมาพอดีเลย
ดวงดีใช้คำว่าดวงดี มาพี่อีฟสิบสองค่ะ เฮ้ย
มันอยู่ในน้ำ
เฮ้ยคุ้นแต่ไม่กล้าตอบอ่ะ
สามสิบ
อ่ะไปเลย ยากแน่ภาพเนี้ยยากแน่พูดเลย
หอยดึบดึบ
อะไรอ่ะ
อ่ะน้องข้าวโอเค
สิบหก
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ในน้ำชัวร์
ในน้ำใช่ในน้ำมีกรง เฮ้ยในน้ำมีกรงด้วยเหรอไม่มีไม่เอาไม่ตอบ
อ่ะไม่ตอบ
อ่ะพี่อีฟ
อ่ะเออใช่
จากพี่อีฟโอ้โห ข้าวแหม สิบห้าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มันตัวอะไรมันเป็น
มัน
มันคือ
ภาพการ์ตูนหรือภาพจริงเนี่ย
มันคือหอยโข่งเปล่าเฮ้ยขอตอบ
อ่ะ
แมงกะพรุน เจอมันซาซาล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 า
พี่อีฟได้หนึ่งแล้ว
ลา ลาลารู้จักแมงกะพรุนปะ
รู้จัก
รู้จัก
ใครเคยโดนในน้ำอ่ะ
เนอะ
มันแสบปะ
เหอะโดนมันรัดขาแล้วมันก็ปล่อยแล้วไม่เป็นไรเลย
ไม่มันแสดงว่าแมงกะพรุนไม่มีพิษน้องเค้กอะ
อืม
ไม่เคย
ถ้าใครเคยโดนนะแล้วก็มีประสบการณ์ยังไงนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่อีฟนะคะพี่อีฟเคยโดนเจ็บมากเป็นรอยแผลอะ
ขอบคุณมากค่ะภาพต่อไปค่ะตาพี่ข้าว
เฮ้ยเออตามพี่ดี
หนูอุตส่าห์เขย่าให้
โอ้โหโอ้โหอยากเล่นมากอยากเล่นมาก
ยี่สิบสาม
หินอ่อนค่ะ
ยี่สิบ ไม่ช่วยเลย
เบอร์แปด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนหยุดสงบปากสงบคำ
เฮ้ย
คือมันยากมันเหมือนตูดอะไรสักอย่างไม่เอาไม่ตอบอะกลัว
สิบเจ็ด
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วไม่รู้อะ
รู้
ไม่ตอบ
อ่ารู้แล้วอย่าผิดนะรู้
รู้
แต่ว่าพี่ขอเดาว่า
แล้ว
ต้องต้องแบบแยกไปสายพันธุ์อะไรพวกนี้วะสิบสอง
ต้องดูต้องดูก่อนเดี๋ยวก่อนต้องแยกสายพันธุ์บ้างไม่ต้องนะต้องเฮ้ย
ไม่ไม่ตอบอะแต่แต่หนูรู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ไม่รู้สายพันธุ์อะ
แล้วใครจะรู้อ่ะ เบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วพี่จะรู้ไหมเนี่ยติดหินอ่อนเนี่ย
พี่ก็รู้
หนูรู้แต่หนูไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
สามสิบ
ไม่ถ้ามันเห็นชัดวันนี้มันจะรู้
สิบ
ขอสิบเก้านะ
ถ้าเจ็ดออกมานี่รู้
สิบสี่
หนูรู้แต่หนูไม่รู้สายพันธุ์
เฮ้ย เฮ้ย ไม่รู้ <laughs> ยากขนาดนี้ใครจะรู้ข้าว
สิบห้า
อะไรเบอร์สอง
เบอร์สองมาแล้ว
หนูหนูคิดในใจแล้วไอ้ตัวเนี้ย
นกแต่หนูยังไม่ตอบนะเพราะหนูไม่เอา
ตอบเฮ้ยพี่รู้แล้วนกอะไรนกอะไรอะ
ต้องบอกสายพันธุ์ด้วยเหรอ
ดูดูดูดิดูอะไร ข้าวรู้ยัง
รู้แล้ว
อีอะไรอีแหละ
อีกา
นี
นกอีกาดำ
่
อีกาดำปะ
ดำ
มันน่ารักนะแต่ทำไมมีเป็นสัญลักษณ์ของความตายใช่ป่ะเออมันน่ารักดีออกเจอเนอะที่สวยมาก
ใช่ปะ อืม ติดลบแล้ว
ภาพเหมือนดูยิ่งใหญ่อะ
ดูดิ เออภาพดูสวยแต่ดูแบบน่ารักอะ
ตามจริงอ่ะหนูจะตอบนกแต่หนูไม่รู้สายพันธุ์อะไร
โหพี่ยังไม่รู้เลยเค้กเบอร์สิบ
พี่อะอย่าติดลบ
นี่คือตูดของอะไรสักอย่าง
หมีควาย
ตูดของหมีควาย
ปีหมีควายตัวดำ
สิบสาม
อ่ารู้แล้ว
รู้แล้ว ไปไฟกระพริบ
เฮ้ยอย่าผิดนะเว้ยผิดติดลบนะเว้
ใช่ป่าวะ
ปู
ย
ปูอะ
ปู
อ่ะเขาตอบปู เฮ้ยข้าวเก่งว่ะ
ติดลบอยู่ดี
กุ้ง
ใช่หรอกุ้งกุ้ง
กุ้งเหรอ
เห็นไหมหนูบอกแล้วก็ตอนที่ไปดูหนังมันมีกุ้งตัวสีน้ำเงินอยู่ไง
โอ้ยปูปูโอ้โหเป็นไงล่ะ
เอาติดลบสอง
ค่ะมานั่งเลยนั่งเลยอยู่กับที่เลย ปูมากเลย ปูโคตรตัวโคตรใหญ่เลยอะ
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยเฮ้ยเรารู้แล้ว
อุ้ย
ต้องไปใกล้ๆที่สายตาสั้น
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> มันเหมือนเป็นเซลล์อะไรสักอย่างที่ส่องในกล้องจุลทรรศน์อะ
เนาะ มันเหมือนเป็นอึ่งอ่างทอด
สามสิบ โอ้ย
โหหนูรู้สึก
ตึ๊ดตึ๊ด
อ่ะ
ว่า
ตึ๊ดเบอร์หกค่ะ
หยิบไปก่อน
ยี่สิบ
เอาเค้กอะ โอ้โห
โห รู้แล้ว
เฮ้ยรู้แล้วเค้กรู้ปะ
รู้แล้วไม่รู้แต่ไม่ตอบ
รู้แล้วแต่ไม่พูดแล้วกันเราไม่พูด
อ้าวทำไมหนูไม่รู้อ่ะ
แล้วแต่ <laughs> เบอร์สิบโหอะไรเนี่ย
ง่ายมากแต่หนูไม่ตอบ
แหมถ้าผิดขึ้นมานะโอ้โหแต่ละคน
สิบเอ็ดค่ะ
รู้เหมือนจะรู้อะแต่มันยากอะแต่เริ่มรู้แล้วแหละ
แต่หนูไม่รู้เลยอ่ะ
ค่ะ
เจ็ด เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวนี้นี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนูเคยเห็นในสารคดี
เอาให้ชัวร์นะเออ
ไม่ชัวร์ไม่ตอบ
ค่ะไม่ตอบขอสิบสองเหอะสิบห้าคืออะไรอ่ะคืออะไรไม่ตอบ
เฮ้ยทำไมมันยากตัวนี้ไม่เคยเห็นจริงสิบ
คุ้นอ่ะรู้
หนูหนูเคย
สิบสองสิบสองสิบสอง
หนู
ทำไมอ่ะทำไมทำร้ายกันอย่างนี้อ่ะ
สิบสอง
ไม่ยอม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 ไม่ตอบเงียบๆไว้ตอบป่ะ
อ๋อหนู
แมงมุมค่ะ
ผิดอ่ะเขาตอบแมงมุมพี่ว่าปูเค้กอะ
นั่นไงหนูว่าปูเหมือนกัน
แมงมุม แมงมุม แมงมุม
พี่ติดลบสามแล้วนะ
โอ้ย
ข้าวมันเห็นขนาดนี้เป็นแมงมุมอีกเหรอ
ไม่เป็นไรได้เล่นก็สนุกละ
แหม แก้ตัวอย่างนี้เลยเหรอ
แปดแปด
เบอร์แปด ตอบปะ ทำอะไรอ่ะทำทำทำไมอ่ะ
เฮ้ยลืมแผ่นนี้
สิบสามแมวแมว
L
โอ้
แมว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 น่ารักเหมือนหนู
ย
แมวน่ารักเหมือนหนู
เดี๋ยว
เฮ้ยเค้กอย่าอย่าอย่างนี้ดิพี่จับให้หยิบเค้กเอาลงไปก่อนข้าวเป็นไรอ่ะ
หนูได้
ดวงหรือเปล่าดวง
เป็นไงหนูได้สัตว์ที่หนูชอบ
ค่ะ เมื่อกี้บอกหมา เมื่อกี้บอกว่าชอบหมาไง
อ่ะสาม
ตอบเลยเค้กง่ายมาก
ไปป่า
เบอร์สิบ
ป่า
เจ็ด รู้ นกยุง นกยุงนกยุง
ดวงมั้ง
ไม่ ถ้าเห็นสีฟ้าฟ้า
เหลือติดเหลือเท่าไหร่แล้วเหลืออีกหนึ่งใช่
เออมัน <laughs> ยังไม่พ้นจากวงจรนั้นเลยข้าว
ยังไม่พ้นจากติดลบเหรอ
เบอร์เก้า
อ่ะเค้กตอบเลยป่ะ
ไม่ตอบ
สิบเอ็ด
รู้แล้วรู้แล้วมา
เดี๋ยว
หนูได้ครบจากไอติดลบทุกทีเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมันยากอ่ะบอกตรงๆอะไรอ่ะ
สิบสาม ช้างแมงมอสแมงมอสแมงมอส
โอ้โหก็เป็นมัส ก็เป็นมัส มันมัส
ช้างแมงมอสค่ะ
ขออีกทีได้ช้างนะ
ช้างแมงมอส
รู้ได้ไงอ่ะ
มันเคยมีช้างมาก่อนแล้ว น่ากลัวเนอะ อุ้ยน่ากลัว
น่ากลัว
มันมีขนด้วยเหรอช้างแมงมอสอ่ะ
มี
น่ากลัว
เฮ้ย
เอาลอง
ถ้ากระทืบหนูนี่ขี้เคยแตกหมดเลย
ลองสักครั้งไม่อยากเห็น สรุปว่า ทายภาพปริศนาสัตว์โลกนะคะ คนที่ชนะคือพี่อีฟแต่จริงๆอ่ะคนที่เก่งจริงๆคือคน
นี่
นี้
แต่ว่าติดลบ
น้องข้าวเนี่ยเป็นคนชอบสัตว์โลกก็แบบหน้าตาแบบว่าเหมือนแมว ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์พบกันใหม่คลิปหน้า
ไล ค์ บ๊ายบาย